ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยวก็ผมเดินรลอนครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Red Dead Redemption 2กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจทั่วไปนะครับไม่ใช่ภารกิจหลักให้ท่านผู้ชมดูนะครับเหมือนมอดจริงๆผมก็จะทำไปหลายมอดแล้วนะก็ ไม่ค่อยมีมอดอะไรน่าสนใจเท่าไร่ถ้าท่านผู้ชมรู้จักก็ไม่แนะนำผมได้นะครับอันนี้มนผมเนี่ยวะอุ้ยให้ผมยาวหน่อยสิยาวเท่านี้ซีปไปอันนี้เป็นสไตล์ไม่ต้องหรอกนวดเขาเอาออกนะครับมันไม่รออ่าประมาณนี้รอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นภารกิจอะไรก็มีคนเขาเรียกผมอยู่เมื่อกี้นี้เ,เราก็ขี่ม้าไปดูดีกว่าสวัสดียังไงภารกิจไอ้สองฟ้าแฝดเนี่ยภารกิจอะไรวะ เหมือนกันน่าจะเป็นเฟรดผู้หญิงนี่มีอะไร,ม,รมีเสื้อฟ้าหรือเสื้อเหลืองเโอโดูหน่อยสิแบบเฟิร์สเพรสเซน์จะทำเป็นหน้าปกคิบไม่ใช่อะไรหรอกมันก็หันหน้ามาหน่อยดีจะทำปกคิบอ่ะนี่น่าจะได้แค่ช็อตนี้แหละมั้งโอเค I'm gonna keep. ride. Do I look like a coward to you? I mean, obviously, I do I look like a Can you help me? Maybe. See? Even he is sick of hearing your nonsense, you afterthought of a child? I apologize, mean, like sir, mean, like I mean, like for his smell. Why don't we come back here? to somewhere more conducive to displays of utter gallantry and deep-seated inadequacy. Uh, what did you have in mind? Shoot a bottle off my head, like William Tell. This is kept silly. Very silly. The is a moron! instead. <coughs> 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 I'm I'm a good shot, but I won't even flinch. I don't wanna hurt you, boys. <laughs> I can't lose. Either I'll prove my masculinity or die and be spared his company. Come, sir, please. Okay then. I'm sure everyone knows you asked me to do this. Of course, of course, of course. You boys are ridiculous. มาอย่ายิงให้มันตายก็พอแล้วก,กีดเคี้ยอะไรเนี่ยยิ่ดีดีครับไม่กระพริบตาเลยกูมันเทพยอยู่แล้วอ่าพูดจบก็ยิงได้อย่าสนุกสนุกเชย Well, of course, you can't help but are Another round. Smaller bottles, sir. Please. What? Uh, I don't know. Please, please. This creature is unbearable. He needs silencing. Oh, I'll do my best. As long as she witnesses that I'm doing this under duress. <laughs> oh, boys are so silly. Shoot, sir. While our courage holds. Now, i <laughs> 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 เอาตายเอาไงเอาฟิลอ๋อฆ่าคนไม่ได้เอามาเอามาลิทชายลิทชายเช็คพอยต์แล้วก็มีรีแอคชั่นนะครับหลังจากถ้ามีคนตายเป็นเรื่องจริงน่าจะ ผมน่าจะแหว่งไปนิดหน่อยนะครับเพราะมันมีขมเมาปืนก็มีไฟเกิดขึ้นได้คิงกระต่ายค้าเดียวนั่งขิงกันอ่ะเป็นแฝดกันที่ขิงกันโเคเตรไร้สาระเลยพวกมึงทํมเฮียอะไรกันเนี่ยโตได้แล้ว ยิงได้มึงไม่ตายหรอกยิงไม่โดนนี่ยิงโดนแล้วใจหายกันเลยทีเดียวกระโดโดม้วนตีลังกาอะไรของมึงเน,นะนี่ยไอ้เหี้ยมึงยัมึงจะยิงกันเองะ ปัญญาอ่อ้ยยังดีที่ให้เงินกูไม่เสียเวลาเนี่ยผู้หญิงแย่ให้มาทั้งคู่เลยวะจับป้าสองเมือง แค่เนี้ยพภิรกิจภิรกิจโคตรไม่มีสาระอะไรเลยเอา้ากดผิดบบลบๆก็คือมันก็อยากจะแสดงให้สาวดูอะ่ะโชว์สาวดูว่ากูเก่งกว่ามึงนะเันเป็นพี่น้องกันอนะฟราเฟสอะไรแะเนี่ยก็ได้เงินอยู่แต่ดูไม่ทันว่าได้เท่าไหร่ถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ อาเธอได้เงินเท่าไหร่ก็จบไปแล้วสำหรับภารกิจสั้นๆ <Hello. S 1> เฮ้ยก่อนจบคลิปนี้เราจะต้องฆ่าในอำเภอนะครับเราที่เราจะต้องไม่ลืมที่จะฆ่ามันนะครับเพราะไอ้นี่มันหน้ามันใสเลยเกินมันหน้าฆ่านะครับมันคือคนเฮียนะมันไม่ใช่คนดีนะกูจะฆ่ามันอยู่บ้านหมในมอำเภอชื่อ lift office ปิดใบหน้าฮัลโหลในอำเภออยู่บ้านเปล่าไม่อยู่อุยมันไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาใหม่หัวหน้ามึงไปไหนวะน่าจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับจะใส่เสื้อเหลืองๆใ้นี้ไม่ใช่ ชอบไปยืนอยู่หน้าร้านเล่าอ้าวคุณเจอมื่แล้วมาลอยไม่เป็นไรน่าเย็นไว้ตายซะไอ้เหีย้ย <c oughs> ลูกน้องมึงอ่ะกูจะฆ่ามันด้วยตายตายไหมสัตวสในอำเภอเอมีกี่คนวะอืม ิงแม่งหมดตายหมดตี้หมดตีตีสีคนเรียบร้อยูเก็บหมดอะ่ะโอเคหลังจากที่เราได้ระบ,บายความในใจนะครับแล้วก็หนีดีกว่านะครับมันก็เกิดใหม่ก็กลับไปยิงมันอีกนะครับ <c oughs> <c oughs> สถานที่อันโปรดปรานของทุกคนก็คือวาเลนไทน์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับภารกิจปัญญาอ่อน รไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสำหรับมอดที่ใครอยากให้ผมลงอะไรก็อคอมเมนต์ไว้ได้นะครับมอดที่มันเจ่งๆผมก็ทำไปหมดแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะมีอะไรจริงๆให้ทำก็ไปเสิร์ชดูอยู่นะก็มันมีแต่มอดมอดธรรมดาเอามาทำคอนเทนต์ก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่อยากดู ใครรู้อะไรจริงเก่งก็แนะนำผมได้นะครับผมก็จะจัดให้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกครอบนะครับไว้มาต่อกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊าบบ่ายขอบคุณที่รับชมนะครับขัดม้าแบบมาดำปิดปีแล้วไม่ได้ขัดมากี่วันวะเนี่ยอะสะอาดแล้วเรียบร้อย